สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็เพิ่งไปยิงปืนมานะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นถ้าติดตามผมนะเห็นว่าผมว่าซื้อมาซื้อซอง US Duty Gear นะครับ เป็นซองเลเวล3นะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า มันก็คือซอง Safariland ดีๆ เลยเนี่ยแหละครับ เพราะว่า US Duty Gear เนี่ย ซื้อโรงงานต่อมาจาก Safariland ในเมืองออนทาริโอรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ซึ่ง US Duty Gear เนี่ย ก็ยังใช้โรงงานเก่า เครื่องมืออุปกรณ์เก่า และแถมคนงานทั้งหมด เกือบทั้งหมดเนี่ยคนงานส่วนมากในบริษัท US Duty Gear เนี่ย ก็เป็นคนงานเก่าของ Safariland นะครับ ระบบของ US Duty Gear เนี่ย แทบจะเหมือนกับ Safariland ทุกอย่างเลย แค่หน้าตาไม่เหมือนกัน และเหตุผลที่พักหลังๆเนี่ย US Duty Gear อาจจะขึ้นมานะครับ นิดนึงก็คือกรมผมเนี่ย เปลี่ยนปืนประจำกายเป็น FN 509 MRDLE นะครับ คราวเนี้ยมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งในกรมว่าซองที่เราจะใช้เนี่ยต้องเป็นหนัง หรือไม่ก็ถ้าเกิดเป็นซองพลาสติก นี่พูดถึงถ้าเกิดใส่เครื่องแบบนะครับ ถ้าเกิดใส่เครื่องแบบ จะต้องพกซองที่เป็นหนัง หรือไม่ก็ถ้าเกิดเป็นซองพลาสติก ต้องมีหุ้มคล้ายหนังนะครับ ก็คือหนังเทียมมาแหละ ก็ดูให้มันจะดูแล้วมันจะเข้ากับเครื่องแบบดูเป็นว่าเราทำให้เครื่องแบบเนี่ย มันเหมือนกับรักษาไว้ซึ่งเครื่องแบบต้นตำรับของเรานะครับ คราวนี้ Safariland เนี่ยเขาเลิกผลิตซองที่มีหนังหุ้มไปพักหนึ่งนะครับ แล้วตอนเข้ามากับตอนที่ว่าเราอนุมัติให้คนเนี่ย ให้ตำรวจเนี่ย พกปืนติด red dot ได้เขาก็ต้องการซองใหม่ ก็หมายความว่าซองใหม่ๆที่ออกมาพักหลังๆเนี่ย ไม่มีซองที่เป็นหุ้มหนังเลยแม้แต่อันเดียว ไม่มี Safari Laminate ตัวนี้รู้สึกว่าเขาเรียก Safari Laminate นะครับ ไม่มีแล้ว ก็เป็นโอกาสที่ US Duty Gear ขึ้นมานะครับ US Duty Gear ทำซองที่มีหนังหุ้มนะครับ ตรงตามกฎระเบียบที่ LAPD ต้องการ ก็เลยเข้ามานะครับ ประจำการ เขาเนี่ย ที่ผมดูคร่าวๆก็คือพลาสติก วัสดุที่ใช้เนี่ยดีมากนะครับ ก็ดีมากก็ดีดีพอๆกับไม่หนีกับ Safariland เลยนะครับ ก็จะมีจุดที่ผมต้องบอกก่อนว่า มันมีจุดที่ผมไม่ชอบอยู่หลายจุด ก็หนึ่งในนั้นก็คือ งานเนี่ย ผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยงานของ US Duty Gear เนี่ยยังไม่เนียนเท่า Safariland นะครับ ยังไม่เนียนเท่า อาจจะมีไอ้ตำหนิเล็ก ๆ น้อยๆ จุดนู้นจุดนี้บ้างเล็กหน่อย นิดหน่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเนี่ยสั่งซองของ Glock ติดไฟฉาย กับไฟฉาย Surefire X300U นะครับ ถ้าเกิดเป็นของ Safariland ถ้าเกิดเราสั่งซองเงี้ยปุ๊บ มันจะใช้กับไฟฉาย Streamlight TLR 1HL ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นของ US Duty Gear เนี่ย มันไม่ได้ครับ กลับกลายเป็นว่า ไอซองอันนั้นเนี่ยสามารถใช้กับ Surefire อย่างเดียวมันไม่ compatible กับ light กับไฟฉาย Streamlight นะครับ นี่คือข้อเสียอย่างที่สอง ข้อเสียอย่างที่สามก็คือ การที่จะเปลี่ยนไปใช้ตัว QLS เนี่ย คือตอนนี้ผมอยู่ในหน่วยที่เป็น Specialized Unit เราก็ ใส่เครื่องแบบบ้างไม่ใส่เครื่องแบบบ้างนะครับ ก็ การแต่งกายเราก็เปลี่ยนไป เราก็มีความหลากหลายในการพกอาวุธ ผมก็กลับมาใช้ QLS นะครับ แต่ QLS ที่ผมใช้เนี่ย มันจะเป็นตัวที่มีล็อกเพิ่มขึ้นมานะครับ มันก็จะ ถอดยากนิดนึง คราวเนี้ยไอซองของ US Duty Gear เนี่ย ไอตัวระบบล็อกที่อยู่ข้างซองของมันเนี่ยกลับใหญ่เกินทำให้ เราไม่สามารถเอา QLS เข้าไปติดได้เลย เพราะมันมีส่วนบนของ QLS Fork เนี่ย ที่ไปติดกับไอตัวที่เป็นตัวล็อกนะครับของซอง เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปดู นะครับ ก็เลยทำให้จะต้องซื้อ spacer มาใส่ด้วย ตอนนี้ก็สั่ง spacer มาไม่รู้จะมาวันไหน จะกี่เดือน นะครับ ก็รอดู แต่ว่าโดยรวมนะครับก็พอใจไม่ต้องมา คือถ้าใช้ Safariland มาก่อน แล้วมาใช้ US Duty Gear เนี่ย แทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย มันเหมือนกันเดะเลยนะครับ และข้อดีข้อหนึ่งของ Safariland ก็คือไอ้ของ US Duty Gear ก็คือ เพราะว่า ไอตัว มันมากับไอตัว ร้อยเข็มขัดเนี่ยไอตัวร้อยเข็มขัดเนี่ยมันทำให้เขาดีไซน์มาให้มันเหมือนมันห่าง ปืนมันห่างจากตัวพอสมควร ถ้าเกิดเราใช้อย่างนั้นเลยเนี่ย ปกติของ Safariland เนี่ยซื้อซองมา มาติดบนเข็มขัดเลย มันจะรู้สึกว่าปืนมันแนบตัวมากเกินไปนะครับ มันก็จะจับยากอะไรยากนะครับ แต่ของ US Duty Gear เนี่ย เพราะว่าเขาทำเหมือนคล้ายๆ เหมือนทำห่างออกจากตัวนิดนึง เวลาเราจับปืนจับอะไรเนี่ยก็จับได้ถนัดขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ อัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้เอาออกไปใช้งานจริง เดี๋ยวใช้งานจริงถ้าเกิด มีข้อดีข้อเสียอะไรเกิดเหตุอะไรเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตกันนะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ